สวัสดีครับ กลับมากันอีกครั้งกับ gundam ที่กำลังฮิตอยู่ทาง Netflix อยู่ในขณะนี้ครับ นั่นคือเรื่อง Gundam Hathaway Flash นั่นเองนะครับ แต่สำหรับโมเดลชุดนี้มันเป็นแบบที่ไม่ได้ลิขสิทธิ์มาครับ มันเลยทำให้จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยครับของ Zerstore Mechanical นั่นเองครับ แต่เมื่อเปิดกล่องออกมาครับ ก็จะเจอ part ต่างๆ เยอะแยะมากมายครับกว่า 33 Runner นะครับ แล้วก็มี part ชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับ แล้วเมื่อเราเอามาต่อกันจนเบ็ดเสร็จใช้เวลาประมาณสัก 5 วันครับ มันก็ออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองฮะ ซึ่งคุณจะได้ความสนุกจากประสบการณ์การต่อแบบพิเศษครับ เพราะเนื่องจากว่ามันมีทั้งการใช้กาว การคว้านรูให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีการทำให้มันฟิตมากขึ้น แน่นอนที่การประกอบที่มันจะลงเดือยพอดีแบบบันไดน่ะหาไม่ได้ครับ แต่มันก็มีความสนุกในแบบของมันเองครับ ซึ่งผลงานที่ได้ออกมามันก็คือความแตกต่าง แล้วก็ความสวยงามของ gundam ตัวนี้นั่นเองครับ ซึ่งต้องขอบอกว่าไซ gundam 1:100 ตัวนี้ใหญ่โตมากครับ ซึ่งมันก็เหมาะสมแล้วเพราะว่ามันใช้ระบบ Minovsky Craft Flight นะครับ เพราะว่าระบบนี้ปกติแล้วใช้ติดตั้งกับประเภทยานลำใหญ่ๆเท่านั้นนะครับ แต่พอมาเป็น Penelope หรือไซ gundam เนี่ยถูกทำให้มันเล็กลงนะครับ แต่ส่วน detail บางอย่างที่มันขาดหายไปสำหรับหุ่นชุดนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกของ Missile Launcher ต่างๆ ที่มันจะติดตั้งอยู่ตามหัวเข่าก็ดี ตามกระโปรงหน้ากระโปรงหลังก็ดี มันจะ detail พวกนี้อาจจะหายไปนะครับ หรือตัวที่เป็น Minovsky Craft Emitter ที่ติดตั้งอยู่ตรงไหล่ก็อาจจะ detail พวกนี้อาจจะไม่มีอยู่บ้างนะครับ รวมถึงใบหน้าที่มันอาจจะไม่เหมือนนักทีเดียวนะครับ แต่โดยรวมๆแล้วมันก็ใหญ่เท่เจ๋งครับ เผลอแพรบแวบเดียวครับ หลังจากที่ต่อตัวของ Mechanical เสร็จผมก็ไปเอานี่ครับ Bandai HG High Grade Universal ตัวนี้มาต่อกันเลยฮะ แน่นอนครับมันมาเป็นทั้งไซ gundam แล้วก็ Penelope ครับ แต่สำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นของ Hathaway Flash เนี่ยมันก็เลยทำให้มีการดีไซน์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะว่าแต่ละเวอร์ชันของดีไซเนอร์มันก็จะแตกต่างกันออกไป 1:144 ตัวนี้ฮะ พอมาวางแล้วใหญ่โตเหมือน 1:100 เลยครับ เอามาวางลองเปรียบเทียบกัน แต่ว่า detail ที่มันออกมาเนี่ยผมจะบอกว่ามันอาจจะมีเรื่องของ Panel Line ที่ไม่ได้เยอะแยะมากนะครับ ถ้าใครทำสีทำ Panel Line เองแล้วก็ตัวนี้ถือว่าสนุกมากครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งคือจริงๆแล้วพอเราทำสีทำอะไรมาพวกข้อต่อมันก็จะทำให้มันแน่นขึ้นด้วยครับ เพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยผมค่อนข้างจะเชื่อได้เลยว่าข้อต่อต่างๆมันจะงอกแงกงอกแงกนะฮะ แต่โดยรวมๆครับพอเราทำตัวนี้ออกมาทำสีออกมาอะไรออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเพิ่ม detail เข้าไปมันก็เลยทำให้กลายเป็น ไซ gundam หรือคาไซ gundam อะไรเนี่ยนะฮะ คุชิ gundam มันมีหลายชื่อมากครับ แล้วแต่การออกเสียงนะฮะ แล้วก็พื้นฐานภาษาต่างๆ มันก็ทำให้ ออกมาแล้วสวยงาม พอเราใส่ซื้อเป็น part effect อย่างนี้ฮะ เพราะว่าในกล่องแบบนี้เขาจะมี part effect แบบนี้มาต่อมันก็เลยโคตรเท่นะฮะ และหลังจากที่แกะกล่องออกมาแล้วครับ ก็เลยจำเป็นให้ต้องทำเพเนโลปีต่อครับ แต่ขอบอกตามตรงเลยครับว่าความตื่นเต้นในการต่อเพเนโลปีของผมเนี่ยลดลงไปมากเลยฮะ แล้วก็ไม่อยากจะต้องมานั่งทำสีทำ panel line หรืออะไรใหม่เพิ่มเติมอีกแล้วครับ ผมก็เลยต่อดิบตัดเส้นเล็กๆน้อยๆเข้าไปฮะ จะขอบอกว่า ข้อต่อเนี่ยติดลบเลยฮะ เพราะมันงอกแงกมาก แล้วก็ดูแล้วพอใส่เอฟเฟกต์มันก็ทำให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ แต่ว่าความตื่นเต้นผมมันหมดไปแล้วฮะ ตั้งแต่ตอน ต่อไซ gundam เนี่ยมันเจ๋งแล้วก็สมบูรณ์แล้วก็สวยงามเลยฮะ